สวัสดีครับ ผม Chayapol ครับ ที่ปรึกษาการขายวอลโว่สาขาหัวหมากครับ คลิปนี้นะครับ นอกจากจะเป็นคลิปที่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย ผมยังขออนุญาตแนะนำการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวมาที่โชว์รูมวอลโว่ของเรา สถานที่ตั้งโชว์รูมของเราเนี่ย อยู่ระหว่างแยกคลองตันกับถนนพระรามเก้า ดูจากแผนที่นะครับ ทางเข้าโชว์รูมวอลโว่เราเนี่ย จะอยู่ระหว่างตึก ยู เอ็ม กับ Airport Link รามคำแหง นี่ดูตามนี้ได้เลยนะครับ สำหรับการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวมาไม่ยากครับ ผมจะแยกเป็นโซนตามนี้ โซนที่หนึ่งนะครับ มาจากสุวรรณภูมิ มาจากถนนรามคำแหง และมาจากถนนพระรามเก้า ทั้งสามเส้นจะมีจุดเชื่อมจุดเดียวกันก็คือ ถนนเพชรพระราม ซึ่งถนนเนี้ยนะครับ เราจะเรียกอีกอย่างว่าซอยโรงปูน ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มจากซอยโรงปูนก่อนเลย ขับเข้าซอยโรงปูนตรงมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านทางรถไฟมุ่งหน้ามาทางถนนเพชรบุรี เลี้ยวซ้ายเยื้องขวานิดนึง ข้ามสะพานนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปทางแยกคลองตัน ตรงจุดนี้เราอยู่ซ้ายไว้นะครับ พอถึงแยกคลองตันเราเลี้ยวซ้าย สำหรับโซนที่สองนะครับ การเดินทางจะง่ายมากๆเลย ถ้าคุณปักหมุดมาที่แยกคลองตัน จากถนนเพชรบุรีถึงแยกคลองตันเลี้ยวซ้าย จากถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดถึงแยกคลองตันแล้วตรงครับ จากถนนพัฒนาการถึงแยกคลองตันแล้วเลี้ยวขวา ในคลิปนะครับ จะมาจากทางพัฒนาการนะครับ ไม่ขึ้นสะพานนะฮะ เราจะอยู่ด้านล่างเพื่อเข้าสู่แยก พ้นแยกมาเลี้ยวขวานะครับ มานิดเดียวก็เจอทางเข้าโชว์รูม คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่พามาให้ดูบรรยากาศการเดินทางมาที่โชว์รูมวอลโว่สาขาหัวหมากครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการทดลองขับ ต้องการเข้ามาชมรถ หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย สามารถติดต่อผมได้ทาง inbox เลยนะครับ หรือ ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สอง สอง หก สอง เก้า Chayapol ยินดีให้บริการครับผม สวัสดีครับ